จังหวัดอุดรธานีจัดงานวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปกป้องพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่ออนาคตของเรารู้คุณค่าร่วมปกป้องสร้างแรงขับเคลื่อนครับ นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดโครงการจัดงานวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่ชุ่มน้ำหนองหานกุมภวาปีณท่าเรือเชียงแหวนะครับทะเลบัวแดงบ้านเชียงแหวหมู่สองตำบลเชียงแหวอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับผมโดยมีนายนเรศชมพูผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำที่สามได้กล่าวรายงานโครงการการจัดงานจากนั้นครับประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานพร้อมมอบโล่ให้แก่หน่วยงานที่ร่วมสนับสนุนโครงการจัดงานและมอบรางวัลประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ชนะเลิศในการประกวดวาดภาพและคำขวัญสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ครับภายในงานมีการจัดบูธนิทรรศการของส่วนราชการและผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปจากชาวบ้านหลังจากนั้นครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้ร่วมปลูกต้นไม้และปล่อยพันธุ์ปลาครับ
เนื่องจากวันที่ สอง กุมภาพันธ์ของทุกปีถูกกำหนดให้เป็นวันพืชที่อ่าเป็นวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกนะครับ และในปีนี้ได้กำหนดจัดกิจกรรมภายใต้หัวข้อ Protecting Wetland for Our Common Future นะครับ หรือปกป้องพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่ออนาคตของเรา รู้คุณค่าร่วมปกป้อง สร้างแรงขับเคลื่อน เพื่อสร้างจิตสำนึกและป้องและปกป้องพื้นที่ชุ่มน้ำหนองหานกุมภวาปี อย่างเป็นรูปธรรม ให้มีความอุดมสมบูรณ์ เกิดความยั่งยืนในอนาคต เป็นประโยชน์ต่อพื้นที่และชุมชน ตามเจตนารมณ์ของสำนักงานเลขาธิการอนุสัญญาว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำ
หนองหานกุมภวาปีครับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติครับเป็นแหล่งน้ำจืดธรรมชาติขนาดใหญ่อันดับสองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเป็นอันดับสามของประเทศครับมีพื้นที่กว่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ตั้งอยู่ระหว่างอำเภอกุมภวาปีอำเภอประจักษ์ศิลปาคมและอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีครับลักษณะกายภาพเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยพงหญ้าขึ้นแฉะและก็มีดอกบัวจำนวนมากครับพื้นที่โดยรอบหนองน้ำมีชุมชนประมาณ สามสิบสอง ชุมชนและเป็นกลุ่มวัฒนธรรมไทยลาวที่เก่าแก่อายุกว่าร้อยปีครับ
นอกจากนี้นะครับบริเวณใกล้เคียงยังเป็นที่ตั้งของวัดมหาธาตุเจดีย์มีเจดีย์เก่าแก่สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยใกล้เคียงกับพระธาตุพนม มีตำนานผาแดงนางไอ่ถือเป็นแหล่งวัดประวัติศาสตร์นะครับ และเป็นแหล่งชุมชนนกอพยพ และนกที่ผ่านมาในฤดูหนาวจากจีนยุโรป และตะวันออกกลาง ที่สำคัญที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบนกอย่างน้อย เจ็ดสิบสี่ ชนิด อีกทั้งยังมีพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำมีการใช้น้ำหนองหานกุมภวาปี ผลิตน้ำประปาเพื่อใช้ในอำเภอกุมภวาปีด้วยครับ